ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังทั้งรูปแบบวิดีโอ วีซี ดี และ ดี วี ดี ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายหนำเตยกับการรีวิวหนังเก่านะครับ ซึ่งหนังที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ อ่าหนังคนคุกในตำนานนะครับ เอ่อ ที่สร้างชื่อกับ โจวอนฟ้านะครับ กับภาพยนตร์เรื่องเดือดสองเดือดนะครับ เดือดสองเดือดนี่เอ่อ สร้างออกมาสองภาคนะครับ กับภาคแรกก็ชื่อว่าเดือดสองเดือดนะครับ นะครับส่วนภาคที่สองก็ ใช้ชื่อว่าโหดเดือดระอุนะครับ แต่ว่าใช้ชื่อภาษาอังกฤษก็ชื่อเดียวกันคือ Prison on Fire นะครับ เดือดสองเดือดภาคแรกนี่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ กำกับโดยลิงโก้เลมนะฮะ จะจำหน่ายในไทยก็ บริษัท กรุงเกษมนะครับ ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ในประเทศไทยนะครับ ออกฉาย สองพันห้าร้อยสามสิบ อ่าส่วนภาคที่สองนี่โหดเดือดระอุนี่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะฮะ เอ่อลิงโกเลมก็กำกับเช่นกันนะครับ ส่วนภาคที่สองนี่จะจำหน่ายในไทยโดยบริษัทสหมงคลฟิล์มนะครับ อ่า ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมรีวิวนะครับ อ่าอันนี้ก็ เป็น วี ซี ดี Package นะครับ United Limitation ของของ United นะครับ United Home Entertainment นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับ เพราะว่าทำแพ็กเกจออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ สำหรับอ คอนักสะสมนะครับ แพ็กเกจนี้ที่ทำมานะฮะ คือสองภาคภายใน แพ็กเกจเดียวเลยนะครับ ด้านหน้าก็สวยงามนะครับนี่ฮะ มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สุดคลาสสิกเลย ก็ มีทั้งภาพประกอบนะครับ ที่คัดซีมาจากตัวหนังนะครับ ภาพประกอบสวยๆกับรวมฉากเด็ดๆไว้นะครับ แล้วก็ เรื่องย่อภาษาไทยนะครับ แล้วก็รายละเอียดกับตัวแผ่นนะครับ ลิขสิทธิ์นี่ ผลิตเมื่อปี เอ่อ ตีสองนะครับ อันนี้ก็ เป็น ปกนอกนะครับ เป็นกล่องแข็งอันนี้มีข้อมูลคร่าวๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในของ แพ็กเกจนี้กันนะครับ ภายในก็จะบรรจุ แผ่น วี ซี ดี ไว้สองแผ่นนะครับ ซึ่งก็แผ่นก็เป็นแต่ละภาคนะครับ ทั้งภาคหนึ่งภาคสองนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาคุยกันถึงเรื่องภาคแรกก่อนนะครับ ภาคแรกนี่เดือดสองเดือดภาคแรกนี่ นำแสดงโดยโจรฟ้ากับเหลียงจี้ฮุยนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องคร่าวๆก็เกี่ยวกับอาฮุยนะครับอาฮุยกับเหลียงจี้ฮุยนี่ ก็ ไปพลั้งมือฆ่าคนนักเลงตายไปคนนะครับก็เลย ต้องถูกส่งตัวเข้าคุก จนทำให้พบกับอาเจิ้งอาเจิ้งนี่รับบทโดยโจรฟ้านะครับ อาเจิ้งนี่ก็คือเป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยดูแลคนคุกนะครับคนคุกหน้าใหม่นะครับอย่างอาฮุยนะครับ เขาก็คอยช่วยเหลือกันเพราะในคุกนี่ ก็รวมทั้งเสือสิงห์และสิงห์แฮดนะครับ มากมายก็ สารพัดอาชญากรมารวมกันที่นี่นะครับ นอกจากพวกเขานี่จะถูก คนคุกด้วยกันกลั่นแกล้งแล้วก็ยังมีผู้คุมครับผู้คุมผู้ช่อฉนนี่ก็ กลั่นแกล้งแล้วก็ชวนด้วยเช่นกันนะครับทั้งสองก็ต้องร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายภายในเรื่องครับ ก็สนุกครับหนังนี้ก็ต้องติดตามชมกันนะครับสนุกมาก อันนี้ก็ถึงแผ่นพูดถึงแผ่นกัน แผ่นก็ทำมันอย่างสวยงามนะครับ ก็ จัดแจงรายละเอียดได้ดีนะฮะ ถึงจะอะไรไม่ค่อยหวือหวาหน่อยก็ทำใช้ได้นะครับ ทางที่ดีเนี่ยอืม ถ้าเอาภาพของคนที่ยืนคู่กันเป็นภาพใหญ่ก็จะสวยงามมากนะครับ นี่ก็เขาก็มาเสริม ภาพ นักแสดงนำทั้งสองนี่ ทางโจรฟ้าแล้วก็อาจารย์เย่าหยางที่รับบทเป็นผู้คุมนะครับ เอามา เชิญหน้ากันนี่ครับมันก็เลย มันแย่งซีนฉากเล็กไปนะครับ ก็โอเคนะครับ อ่าส่วนด้านหลังนี่ ของยูเต็ดนี้จะทำปกแบบแนวตั้งนะครับเรื่องนี้ ด้านหลังนี่ก็ มีเรื่องเรื่อง เรื่องย่อนะครับมีเรื่องย่อคร่าวๆว่า มีเอ่อ มีเนื้อหาหลักๆคือยังไงนะครับให้อ่านก่อนดูหนังจริงนะครับ แล้วก็ ภาษาอังกฤษนี่ก็เป็นพวกนักแสดงทีมงานนะครับแต่เป็นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอ่อรายละเอียดของเกี่ยวกับตัวแผ่นนะครับ ภายในก็ มันมีปกในให้นะครับ เป็นปกขาวนะครับปกใน ภายในก็สวยงามครับ สกรีนสีสีนะฮะ ทั้งแผ่นหนึ่งและแผ่นสองนะฮะ เป็นรูปเดียวกันนะครับเป็นรูปเดียวกับปกของหน้าแผ่นเนี่ยครับ ถือว่ายูไนเต็ดก็ทำได้ดีนะครับ ภาคหนึ่งครับเดือดสองเดือดภาคหนึ่งอ่ามาเดี๋ยวเรามาดูภาคสองกันนะครับ ภาคสองนี่ก็ใช้ชื่อว่าโหดเดือดระอุนะครับ อ่าโหดเดือดระอุนี่ เนื้อเรื่องคร่าวๆนี่ ภาคนี้รู้สึกว่าโจรฟ้าจะ นำเด่นนะครับ เป็นจากภาคหนึ่งภาคหนึ่งส่วนมากเนื้อหาจะจะเกี่ยวกับเหลียงจี้ฮุยมากกว่านะครับอันนี้ภาคสองนี่โจรฟ้านี่จะเป็นเรื่องราวของโจรฟ้านะครับ ภาคสองนี่เป็นเรื่องของอาเจิ้งเลยโดยตรงนะครับก็เขาก็ เปิดเรื่องมาก็มีปัญหาผู้คุมคนใหม่นะครับ เพราะว่าจากภาคหนึ่งเขาได้ทำร้ายคนไอ้ผู้คุมคนเก่าจนบาดเจ็บสาหัส ทำให้ผู้คุมคนใหม่มาก็ไม่ชอบขี้หน้าสักเท่าไหร่นะครับบอกคอยหาเรื่องอาเจิ้งนะครับ จน ผู้คุมคนใหม่นี่วางแผนเนี่ยจะจะจัดการเขานะครับเลย ทำให้เขาไปเกิดความขัดแย้งกับ แก๊งคนคุกนะครับ สองสองแก๊งครับคือแก๊ง นักเลงจากฮ่องกงและนักเลงจากแผ่นดินใหญ่นะครับ ทำให้อาเจิ้งนี่เหมือน เป็นแพะที่อยู่ตรงกลางระหว่างเสือเสือสองตัวนะครับ อาเจิ้งภาคนี้เนี่ยบอกเลยว่า ทำใจลำบากนะครับเพราะว่าเขาถูกแก๊งสองแก๊งนี่บีบบังคับอะไรหลายๆอย่างนะครับในหนังก็ สนุกครับภาคสองนี่ก็สนุก แต่ว่าฉากแหกคุกนี่สนุกสนานมากตอนกลางเรื่องนะครับ ยังไงก็ต้องไปหาติดตามชมกันนะครับ เอ่อมาพูดถึงตัวแผ่นกันตัวแผ่นก็ ครับ เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับก็ ใช้ได้ครับ มีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าถ้าใช้ปกแบบ ถ้าเอาโปสเตอร์จากมาจากโปสเตอร์หนังก็ จากโปสเตอร์หนังที่แปะไว้หน้าสำหรับไปแปะหน้าโรงหนังนะครับมันก็จะสวยงามนะโปสเตอร์ของเขา ทีนี้ก็ เป็นลิขสิทธิ์มาจากฮ่องกงนะครับก็ได้ภาพแบบนี้มานะฮะก็ พอได้ครับ สวยงามพอใช้ได้ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็เหมือนกันครับ ก็จะมีเรื่องย่อครับ มีรายละเอียดภาพรายละเอียดปลีกย่อยคัดซีนจากตัวหนังนะครับ ซีนที่ว่าสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ ภาษาอังกฤษก็เป็น นักแสดงผู้กำกับ แล้วก็ บุคลากรที่ว่ารวมกันสร้างหนังเรื่องนี้นะครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในก็สกินเหมือน ปกด้านหน้านะครับ อ่าแต่จะเด่นอยู่ที่หน้าโจรฟ้านะครับ เพราะภาคนี้โจรฟ้าอ่านำเดี่ยวนะครับโจรฟ้าเด่น ทั้งแผ่นหนึ่งและแผ่นสองนะครับ ปกในก็ไม่มีเช่นกันนะครับ เป็นปกขาวนะครับ ก็ถือเป็นอีกผลงานของลิงโกเลมที่ว่าดูสนุกสนานนะครับ แล้วก็ บอกเลยว่าเป็นหนังเกี่ยวกับคนคุกที่ดีที่สุดของฮ่องกงนะครับ หนังเรื่องนี้เดือดสองเดือดนะครับ หนังชุดเดือดสองเดือนนี่ ก็คือ ภาษาชื่อภาษาอังกฤษคือ Prison on Fire นี่ก็ เป็นหนึ่งในสามหนังไตรภาคของลิงโกลิงโกเลมนะครับ ในยุคนั้น ลิงโกเลมจะ เขาจะ สร้างหนังในตระกูล On Fire มาอีกสองภาคนะครับ ก็คือ จะมี City on Fire City on Fire นี่ก็เถื่อนตามดวงนะครับ แล้วก็ School on Fire School on Fire นี่ก็กระชกกระโสกยกชั้นนะครับ ซึ่งนี่ก็ หนึ่งในตองอูนะครับ หนึ่งในตองอูหนังหนังสามเรื่องที่ดีที่สุดของลิงโกเลมนะครับ ก็สร้างชื่อสร้างเสียงให้ลิงโกเลมจนตอนนี้เขาก็ได้ไปกำกับหนังที่ฮอลลีวูดนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปกับการรีวิวหนังดังในตำนานนะครับ หนังคนคุกแห่งยุค เก้าสิบ นะครับ ก็คือว่า แฟนๆหนังจีน ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงโดยประการทั้งปวงนะครับ หนังเรื่องนี้ คือ สนุกสนานครับ ตามสไตล์หนังยุค เก้าสิบ นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ คำพูดหรือข้อมูลใดผิดพลาดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับขอเป็นการด้นสดนะครับไม่ได้ มีสคริปต์อะไรนะครับ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนคราวหน้านายหนำเตยจะมาแนะนำหนังเรื่องอะไรอีกก็ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ